สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง BrightTV นะครับ กับผมต้นกับกรบ้านดงหมากไฟนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมก็จะมาแกงเห็ดนะครับ เป็นนี่นะครับ เห็ดเพิ่งนะครับ เห็ดน้ำผึ้งนะครับวันนี้ นี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงต้นฤดูฝนแล้วนะครับ เพราะว่ามัน มีพายุมาแล้วก็มีฝนมา เริ่มจะมีฝนมาแล้ว เห็ดก็กำลังขึ้นนะครับ เห็ดกำลังออกเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะทำแกงเห็ดนะครับ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเห็ดก่อนนะครับ ใบบักขามอ่อนครับผมต้นอยู่หลังบ้านครับ ใบบักขามอ่อน ฝนก็มาแล้วเด้ครับผม มืดตื้อๆมาแล้วผม ยอดบักขามอ่อนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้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 
โอเคไหม
เออ อือหือ
ได้กลิ่นหอมแล้ว
ต่อไปก็เห็ดใส่ก่อน เห็ดมาใส่
ได้ไหม
ฟดอ้อๆใส่เลย ปรุงเครื่องนะครับพี่น้องผงชูรสนิดนึงครับ
แล้วก็อะไร
แล้วแต่มักบ่มักนะครับเนาะผงชูรส
อย่างเดียว
เสร็จแล้วก็ใส่ผักเลยพี่ก่อน ใส่ผักด้วยครับอันนี้
ผักยั่ว
ผักยั่วๆผักอะไรผักอะไร ผักอีตู
ผักอีตู
ผักแมงลัก บ้านผมเอิ้นผักอีตูนะครับเนาะนี่
ไม่พอเลยครับ
ผักแมงลักแล้วก็ ต้นหอม
หมดเลยไหมต้นหอม
ใส่หมดเลย ฝนอ้อๆอยู่ฝน กลิ่นหอมทะลุจอครับพี่น้อง
หอมยังไง
ต้นหอมพี่น้องต้นหอม หาทัพพีมากลเลยพี่ก่อนคนคนคน พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเผิงท่าม ก่อนปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สยกลงเสร็จเรียบร้อยได้เวลากินข้าวแล้ว วันนี้ก็สิไปหากินข้าวเด้อครับวันนี้พี่น้อง ปิดแก๊สเลย
ตักใส่
ห่อนไว้ก่อน นะครับพี่น้องกินข้าววันนี้แกงเห็ดเผิงท่ามครับฮ้อนๆสดฮ้อนๆครับ ถ้าเบิ่งคลิปจบแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ต้นกับไอ้กรด้วยนะครับโดยการกดไลค์คลิปนี้นะครับกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง BrightTV ไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ต้นกับไอ้กรนะครับเนาะหรือว่าถ้าอยากติดตามต้นกับไอ้กรโดยตรงก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ